เป็นหนึ่งร้านขนมปังที่หลายคนชอบกินมากในพัทยา บอกเลยว่าร้านนี้ขนมปังคือดีมาก และที่สำคัญเลยนะ นางใช้เนยสดด้วยจ้าพิกัดวันนี้ว่าพือพามากินร้านเมโลมีบายพรหมสกรที่พัทยาใต้นะพ่อแก เป็นหนึ่งร้านที่ทำขนมปังและชาไทยปังเย็นอร่อยมาก แต่รอบนี้เราจะมาลองขนมปังปิ้งของที่ร้าน ซึ่งหอมเนยสดมาก และสีเหลืองทองกรอบนอกนุ่มในคือแบบช็อตนี้คือให้จริงๆที่เราสั่งมารอบนี้จะเป็นขนมปังแมกมากับขนมปังไมโลราคาถ้วยละ แปดสิบ บาทเท่านั้น และจะบอกว่าคลิปทั้งหมดเนี้ยถ่ายด้วย iPhone สิบหกอ่ะพวกแก คือนางมาพร้อมกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านภาพคมชัดจริง แถมมาพร้อมเลนส์ telephoto สองเท่า คือบอกเลยว่าชัดมาก และอย่างที่ชอบนะด้านข้างสามารถกดถ่ายรูปได้เลยพวกแก ตรงเนี้ยคือง่ายมาก และจะมีหนึ่งโหมดใน iPhone ที่หลายคนยังไม่รู้ว่า iPhone สิบหก สามารถปรับเสียงได้ด้วยในคลิปวิดีโอ
อันนี้จะเป็นขนมปังไมโลแมกมานะอันนี้จะเป็นขนมปังไมโลแมกมานะ
แค่ปรับนิดเดียวเสียงก็เปลี่ยนเลย ซึ่งการทำง่ายมาก เปิดคลิปวิดีโอที่อยากจะตัดเสียง กดด้านขวาที่เป็นเส้นสามขีด พอกดแล้วจะมีคำว่าผสมเสียง ตรงนี้แหละจะเป็นการเลือกเสียงมาตรฐานภายในเฟรม สตูดิโอหรือภาพยนตร์ ตรงนี้เราสามารถปรับแต่งได้หมดเลย เอาจริงนะโหมดเนี่ยเราชอบมาก และยังไม่จบนะจ๊ะ ชอบมากด้านข้าง iPhone ทำให้ถ่ายรูปแบบปุ่มถนัดมือมาก กดถ่ายรูปหนึ่งแชะหรือจะถ่ายวิดีโอกดค้างได้เลย ออกแบบมาให้เราใช้ได้ง่ายมากและสะดวกสุดๆ แต่ถ้ากดค้างคือเป็นโหมดวิดีโอแล้วพวกแกดูดิ มันสะดวกสบายปะล่ะ และแวะมาย้ำไม่ไกลจากรอบ ร้านเมโลมีบายพงศกรอยู่หลังตึกคอมพิยาใต้นะพวกแกเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นปิดทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะ